หัวใจจะวาย
พี่น่าหัวใจวายตั้งแต่ตอนโดนปลุกกันนะเดี๋ยว
เชื่ออยู่นะพี่หัวใจจะวายจริงอะ
เออไอ้เหี้ยกูจะตายตั้งแต่กี่ตอนแล้วอะ
เหี้ยทำไมไม่วายไปเลยวะเสียดาย
ตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะไม่ใช่ตั้งแต่วันนี้
ฮะ
อ่ะเปล่าพี่ติ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ไอ้เหี้ยจะได้เข้าไปเล่นพรีเมียร์ลีกแล้วว่ะไอ้เหี้ย
พี่ติถ้าวายขอหลอดได้ไหมถ้าวายจริงๆอ่ะ
อืม <laughs> โอ้ย
เอาพี่ติพี่จะโคเคลียร์ไหมเนี่ย
เหนื่อย เหนื่อย
โอ้โหไม่หุบยิ้มเลยเว้ยฟันเหลือง
ยิ้มฟันเหลืองเตะ ไอเต๋อะ
<laughs> ยิ้มใหญ่เลย
กูร้อนจัดเลยเว้ยเหงื่อกูเต็มอะ
ช็อตเปิดมีดผมสวยอยู่ ช็อตเปิดไม้อ่ะแชทผมอัดไว้ด้วยแหละ ดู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 ให้ดูผลงานให้ดูผลงาน ปิดเสียงวะ ปิดละ เดี๋ยวดูเดี๋ยวดู ช็อตเปิดไม้สวยๆไม่แต่ผมมั่วแหละ ดูดูดู เนี่ยดูดูเนี่ยฮาว <laughs> ช็อตเดียวช็อตเดียว ช็อตเดียว ช็อตเดียวเว้ย
ขอรวบป้างข่าวกับ JK รัวเลยครับรัวเลย
นอกนั้นวิ่งชุบอย่างเดียวเลย
โอ้ยโอ้ยเดี๋ยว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 กินก๋วยเตี๋ยวเฮ้ย
นอกนั้นวิ่งชุบอย่างเดียวเลยทั้งเกมอ่ะไม่ได้ทำเหี้ยอะไรเลยวิ่งอยู่นั่นอ่ะวิ่งบนวิ่งเรื่อยเปื่อยไอ้ที่บัววิ่งอ่ะ
โอ้ยโอ้ย
ไปดูย้อนเนี่ยไปดูย้อนเนี่ย ดูแรกเลย
ไอวินอะก็ประมาณเนี้ยเนี่ยมีประมาณนี้แหละบอกให้
เฮ้ย
อันเนี้ย อันเนี้ยเนี่ยอันเนี้ยหนึ่ง นี่เลยถ้า J ฮิโรชิ
ตาทำอะไรวะ
dmh
16
เดี๋ยวเรามาดูกันเดี๋ยวผมจะอันดับใหม่เดี๋ยวผมมาจะอันดับใหม่ ดูดีๆนะ เมื่อกี้เพิ่งชนะมาใช่ไหม
อืม
ผมจะอันดับให้ดู JK อ่ะจาก90
อ่า
ถูกแล้ว
อ่า
อันนี้แบบว่าเป็นกลางที่สุดนะไม่เอียง
อ่าฮะ เออ <laughs> คำไม่เอียงเนี่ยกูไม่เชื่อเลยเนี่ยสำหรับไอ้ตาเนี่ย
เอาแบบเป็นกลางที่สุด โอเค แล้วก็ เอาไอ้เหี้ยเอ้ย SMD JK
มันจะเอา JK ไปละได้สำหรับตะได้เสมอ สำหรับตะได้เสมอ
ที่เข้าแบบรอบนะอันเดี๋ยวแบบปะ ไม่มีประสบการณ์
แซมบ้าได้ 10
เป็นน้องใหม่ไม่มีประสบการณ์เอาไปแค่ 10
เฮ้ยแซมบ้า TS ด้วยเฮีย
เนาะ เอ็กพอดีเพิ่งแพ้หญิงล้วนมาด้วย
แซมบ้า TS นะเว้ย
ออนอาคือมัน หรือว่าเดิมพันมัน ขวานกัน ครับ
ร้าน
เอ๊ะ
ขอดูดิ ว่าวิธีการเล่นพวกผมเป็นไง
มึงมาเนี่ยไอ้ต๊อด เฮ้ยมึงได้ยินไหมเนี่ยนี่แต่ชอบวางตัววางเก่าใส่รุ่นน้องต่อหน้าคนอื่นยิงลุงมาเนี่ยไอ้ต๊อด เฮ้ยมึงได้ยินไหมเนี่ยนี่ ให้ลุงด่ากูไง
ลุยมาแล้วคุณผู้ชมฮะ
บ้าอำนาจใช่
ครับแมป ก็ได้คุณผู้ชมตรงนี้ฮะโอ้โห
ได้หมด
วัดสุดเอา
ผมก็
เขาครับ
เดี๋ยวภาพมันจะได้ชัด
วิ่งไว
หนึ่งนะ
เร็วนั้น
ทางคุณผู้ชมมาแล้วสนามบินค่ายทหารครับเจ้าชู้
คนจับภาพ
แน่ซิต้องจับ
เลยคนนี้ ของ Regeneration มาก่อนเลยครับผมทั้ง
ทันนะ
ครับ
JK ก็กดมาทั้งคู่ครับคุณผู้ชมครับโอ้โหทั้งคู่
ตอบถูกมีรางวัล
อ่ะ
ทั้งคู่ครับวันนี้ฮะยังไงต่อ
ยังไง
คนไหนกดบ้างอะตอบถูกมี
คุณผู้ชมฮะ
ได้
รางวัลอะ
แล้ว ยังไง
first blood
โอ้โห
ครับ JK เวสตรงนี้ฮะ first blood ตัวเป็นฝั่งของใครครับซิกตี้ซิกหรือว่าจันทร์อังคารครับผมตรงนี้ต้องบอกว่าใครชนะเดี๋ยวมีเพลงประกอบให้นะครับต้องบอกว่าทั้งสอง
เวท
เอา
เดี๋ยว
เพลงครับไม่
แล้ว
พี่เข้าไปให้รางวัลโอเคไหมน้องถ้าชนะ
ว่าจะเป็นจันทร์อังคารหรือว่าซิกนะอ้าวเลี้ย
ได้ทั้งคู่ครับมาเถอะมาอ้าวแล้วยังไงครับ JK ครับตอนนี้โดนบัตรซิลครับถ้า
มาครับ
เฮ้ยใคร skill
ปั๊มยาไปก็ขึ้นมาครึ่งเดียวนั่นเอง
คิวฟีใครนำอุ้ยคิวฟี
มาเปิดไฟมาครับโอ้โหเป็นทางของซิกซิกครับคีโมเก็บไปก่อนครับแล้วแม็กซ์เลียวผ่านครับแทงมีดกลับก็ซิกซิกไปยังไงครับตอนนี้ซิกซิกยืนทั้งหมด 18 คนและอยู่ดีๆเหลือ15คนแล้ว
ซิกซิกนำสอง อุ้ย อุ้ยไหว ไหวเวท สวยมาก สวยมาก เวทสวยมากอุ้ยล้มล้มล้ม เฮ้ยมึงจะเปลี่ยนจับหาพ่อมึงอะใคร
67คน
เฮ้ยเขาพูดชื่อกูด้วยเว้ยเขาพูดชื่อกูด้วยเว้ยเขาบอกแม็กเลียวพาดเว้ยเหี้ย
ไอเนี่ย
มันเบลอครับโจชอฟีดมายังไงไหลออก
เอ้ยมันเบอร์
หาจังหวะอะไรได้ไหม
มึงชอบจับเวลาคนแบบมั่วเว้ยไอ้เหี้ย
ใส่ขึ้นนำก่อนครับขออภัยครับเพราะภาพมันไม่ชัดครับคุณผู้ชมครับรอสักครู่
มึงจับเป็นไหมเนี่ย
โอ้โหแล้วโดดทิ้งไป
เดียวฮะ
ไอ้นี่มันชัดสุดแล้ว
ก่อนครับว่ายังไงจังหวะนี้เหมือนจะเป็นจันทร์อังคารครับตอนนี้ JK ขึ้นนำแล้ว
เอ อ
อุ้ยเหี้ยแม่งตัดต่อย
14-8 ครับ ตัวผู้เล่นทางฝั่งของซีดีซีตอนนี้เหลือเพียงแค่
เออ เออ
นี่อุ้ยไม่ตาย
ผู้เล่นครับฝั่งจันทร์อังคารนี้อยู่
ลันอีก ลันอีก
14 ครับว่าว
ลันอีก
แล้วไงครับเวสตรงนี้ออกไหมไม้เวสตรงนี้ไม้เวสบอกว่าตายยังไม่ตายแล้วโจทางเวสเอาใครตาย
ลำมากลำมาก ลำมาก ลำมากชิโร่นี่ไงชิโร่ยาชาเนี่ย
โอ้โห
ก่อนแล้วเป็นเวสครับว่าวเป็นเวสครับที่ตีทางโจชอฟีฟนะครับผู้ชมแล้วไงเวสยังคงไหลต่อเนื่องตอนนี้ยังมีการ
สวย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  JK นำอยู่
โดนทาง debuff จากทางฝั่งของทางซีดีซีครับเป็นทาง UI break หรือว่า
สวยมาก
I break ครับคุณผู้ชมฮะ
เออ
หลอดเลือดไม่เห็นอะไรครับเวสบอกตอนนี้แต่ตีได้อยู่ครับพี่ตอนนี้ผมตีให้ลุงผมตีให้ตรงนี้เวสบอกว่าตีได้อยู่พี่และไงเวสเลี้ยงลำมาซ้ายขวาหน้าหลังมาตรงนี้โจลุก
ได้อยู่พี่ โอ้ย
ภาพมันดูช้าๆเปล่าวะ
ขึ้นมาแล้ววัดกันอีกทีแล้วมีสนับมาต่อยให้ตรงนี้เวสบอกต้องเล่นยากหน่อย
อุ้ย เซ
โอ้ย
ภาพมันดูช้าๆ
โจบอกจับ
นำ
หน่วงๆเปล่าวะ
เพื่อนจับให้หน่อยแต่ตรงนี้มีคนมาเป็นบาสครับแล้วโจลงไปนอนแล้วตรงนี้เวสต้อง
30 แล้วคนนำเหลือ5 คนค่อยๆ ผ่อนเครื่องผ่อนเครื่อง
reset ขึ้นมา
ผ่อนเครื่องผ่อนเครื่องผ่อนเครื่อง
ตอนนี้ขึ้นนำไป 32-13เป็นทางฝั่งของจันทร์อังคารที่ขึ้นนำอย่างต่อเนื่องครับน้องว่าว
โอ้ ย
โอ้โห เรียบร้อยแล้วซิกซิกเหลือเพียงคนเดียวครับพี่โกแบบนี้ถ้าไม่มีปัญหาตรงไหนชัยชนะในราวที่หนึ่งได้แก่ทีม
ไอ้ห้อย JAK กับไอ้เด่น JAK ได้แข่งไหมครับพี่
ถามแม่มึงดูอ่ะถามพ่อมึงอ่ะ
AK
ถามโคตรพ่อมึงไงประกาศสิทธิ์
<laughs>
Go go go
สวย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 
Go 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 โห
แต่อย่าเพิ่งดีใจไปพี่โก นะ
ครับผม
นี่ราวที่สองฮะ
คนจับภาพ
เมื่อกี้
มา
FPS
คือราว
ก่อนก็
ต่ำเหรอ
แรก
จริงครับมาก่อนก็จริงครับในแบบแรกแล้วหูเมื่อกี้
<laughs> หลุดจัด
kill feed ขึ้นมา ให้เห็นเมื่อกี้เหมือนเป็นปาร์คกับไลออนนะซัดไปคนละ7 kill นะฝั่ง JK
ปากันไลออน
หรือสุดท้ายโยนไม่ได้โยนเฮียจะโยนก็เฮียละ
ครับว่าวครับตรงนี้ฮะ ต้องรอรับชมคุณผู้ชมฮะว่า
เต็มที่แล้วไอ้สัตว์
ซีซิกจะแก้แผนยังไงฮะเมื่อกี้เหมือนกับไม้ทางฝั่งของ JK ได้ลั่นได้เล่นมากๆครับว่าวเนาะ
โยนก็เฮียละ
มันเป็นระบบใหม่ไอ้เหี้ย
ยังไงก็ตามครับผู้ชมครับเชื่อว่าทั้งสองทีมยังประมาทไม่ได้นะครับผมถึงจะนำมาก็จริงแต่มันยังเหลืออีก 3 ราวด้วยกัน
มันคือระบบใหม่ครับที่ทำกันเนี่ยเขามา แล้วเขาดูผลตอบรับด้วยว่าคนมันชอบไหมระบบแบบเนี้ยคนแข่งอ่ะ
ครับ
ประมาทไม่ได้ผู้ชมครับเปิดมาครับเปิดรีเจเนเรชั่นกันก่อนเลยครับผมผู้ชม
มันคือระบบใหม่นะ แล้วมันทำมันทำยากนะเนี่ย ไอ้เหี้ยเสียเงินให้เขาทำนี่เนี่ย
ยังไงฮะเวนอมไบรก็ยังมีอยู่แล้วซิตี้ซิกครับเปิดบัตรซิลครับทำให้จันทร์อังคารไม่สามารถ รีเลือดได้ครับผู้ชมครับเลือดมันจะขึ้นนิดเดียวเท่านั้นเองแล้วยังไงครับผู้ชม
ครับผม
นี่ไง
ครับชั่วโมงนี้อ้าวมาทั้งโซลิปเปอร์ก็มาครับผู้ชมครับ
ไหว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 เหลือ 17 ต่อ 15
ฆ่าได้แล้วเลือดพุ่งฮะชั่วโมงนี้ยังไงเบต้าตีมา
แล้วยังไงเบต้าโอ้โหแล้วกับตันเลสครับ
โอ้โห โดนเพื่อน
ลีโอลีโอเอาใหม่น้องลีโอ
ตรงนี้ฮะ เหมือนกับตันเลสมาลื้อไลออนตรงนี้ไลออนยังหามุมหา position ในการเล่นเล่นกับทางโจ
เนี่ยคนชื่อไลออนก็โหด ไลออนก็โหด
ไม่ใช่นะเอาเป็นว่าไลออนเล่นอยู่คุณผู้ชมมาตอนนี้ไลออนพยายามจะเหวี่ยงซ้ายเหวี่ยงขวาอยู่มาเจอกับโจตรงนี้ฮะแล้วหูแล้วโจโดนจับมันต้องบอกว่า
มึงดูไอ้แฟงดิ ไอ้แฟงแต่งตัวเฮียอะไรน่ะ
ธนาคารทำการบ้านมาดีมากนะว่าวคือ
ครับผม
สังเกตไหมว่า
จับแต่หมัด
จับไม้เลย
ปกติอะหลายหลายทีมถูกไหมครับหลายๆทีมจะส่งสนับไปเล่นในวงนัว
ครับ
ไม่ก็แบบน้อยที่ผมจะเห็นแบบว่า
โอ้โห
โอ้โหเรียบร้อยครับ
ไม้อะจะโดนสนับจับแต่ JK ไม่ใช่เขาบอกฮะ เขาเอาสนับมาไล่ตัดไม้ครับปกติจะเป็นไม้วัดไม้คือเป็นวงนัวรอลงกันถูกไหมแต่ JK จับแยกเลยครับไม้คนไหนสนับต่อยออกวงสนับต่อยออกวงสนับต่อยออกวงทำให้เกิดความได้เปรียบทำให้ไม้ของซีซิกไม่ได้เล่นเลยครับไม่ว่าจะเป็นเบต้ากับตันหรือว่าโจผมเห็นโดนสนับทุกคนเลยครับว่าวเมื่อกี้
โอ้โห เดวิลแบ็กว่ะ
แต่อย่าเพิ่งดีใจไปครับผมสำหรับทางด้านของ JAK ครับชมครับเพราะว่าซิตี้ซิกนี่ตอนนี้กลับมาแล้ว
โอ้โห
15-18 ครับชมครับแต่ kill feed นี่ทางด้านของ JK นี่ค่อนข้างที่จะนำลิบลีหน่อย
โอ้โหเฮียเหนื่อยนะน่ะ
ยังไง 26-14 ซิตี้ซิกรีขึ้นไหมถ้ารีขึ้นไม่พออย่างเดียวต้องฆ่าให้ได้ด้วยครับผู้ชมครับมาปาร์คดีเรกยังไงชั่วโมงนี้ดีเรกโอ้โหแล้วกดยิงได้ไหม
ครับ
<coughs>
ยังไงทีมาลีโอไล่บูทมีดตึงๆมาแบบนี้
ขับรถแป๊บ เดี๋ยวมาดูโอเคน้อง
ยังไงครับยกมาแล้วโอ้ยังอยู่ครับผู้ชมกระโดดมาแล้วตีไปหนึ่งที
ไม่ไหวหรอก ไม่ไหวหรอกเฮ้ยเฮ้ย
ไล่ตีหลังมาโอ้ยังไงอีกแล้วเรียบร้อยครับ
คนเหลือ 10 เฮ้ย
โอ้โห
เป็นนักของปาร์คดีเรกครับผมเก็บไปให้ครับสำหรับทีมของ JK แล้ววิ่งขึ้นมาช่วยเพื่อนมาแบบนี้ยังไง
ชุบดี ชุบ ชุบ ชุบ
ชุบขึ้นไหมกัปตัน
ได้ไหมกับตัน
เอ้ย
โอ้
เอา
เอ้ยมึงโง่มึงเอ้ยไหวไหวไหวมึงง้างพี่
โหแล้วมาแทรกเลยครับตรงนี้ไลออนครับคุณผู้ชมฮะ ต้องบอกมาแทรกทางปาร์คไปแต่ไม่เป็นไรพี่แบบปืนบอกว่าเดี๋ยวชุบให้ครับตรงนี้ฮะโอ้โห
<laughs> เฮ้ยเวทนอนเวทนอน
ไม่เป็นไรครับก็กลายเป็นว่าผู้
จะเป็นคนบอกกูมา
อยู่อะ
ว่า stream อยู่นะ
พี่ พี่เดวิลอยากยืมรหัสเล่นอ่ะเล่นกับผม
ได้รหัสกูจะว่าเอารหัสอะไร
ใช่ครับลุงใช่ครับอ่า
เออ
เอาเดี๋ยวนะ กูก็จำรหัสกูไม่ได้วะ อ่ะลองดู
ขอบคุณครับลุง
เรื่องของฝั่งดีซิกเหลือแค่กัปตันแล้วครับว่า
พี่เปาเหรอ พี่เปานั่งเชียร์เหรอ พี่เปาแกเปิดย้อนหลังว่ะ พี่ love พี่ชายสุดที่ love ของผม ดูเรียกพี่เปาเลย ไม่ได้ดูเรียกพี่เปาเลยวะ เฮียทำไมเน็ตกูเป็นเฮียอะไรน่ะ
อุ้ย ว่ายไม่ต้องรีบ
มีธนาคารมีธนาคารมา
เพิ่ม damage ของอาวุธแล้วก็
พี่เปาหมาเหม็นเชียร์หมดหมาเหม็นไอ้จุกเหรอ
จอใหญ่แล้วจอใหญ่แล้ว
ต้องบอกว่า
นี่ขอจริงจังแล้วมั้ย
อันนี้ว่ากูเบมแล้วกูเบมแล้ว
ไม่ได้ดูแลไอ้เฮียติละ
บรายครับกับทางคูเคิร์ครับตามสูตร
ถือว่าดีเก็บสับแต้ม
ฝั่งนะครับคุณผู้ชม
ได้ดีอยู่
ธนาคาร
เหลือศึกหนักรอบหน้า mkk
ภาพไม่ชัดว่ะแชทภาพไม่ชัดว่ะ
25 วินาทีครับตรงนี้ครับผู้ชมฮะ
เหลือ mkk
ภาพมันกระตุกปะวะ เอาละไอ้เหี้ย
ต่อไปจะชูบีดับบีดู
กล้องพี่เป่าชัดที่เฮียเลยนะ
จริงจังจริงจังจริงจัง
ศึกหนักศึกหนัก mkk คือศึกสุดท้ายศึกหนัก
JK
ฝั่งของ66ครับคุณผู้ชมฮะ
JK
แต่ว่าซีซีเขาได้หนึ่งแต้มจากเราไปมันถือว่าดีอยู่นะ หมายถึงแบบว่าเขาจะได้แบบว่าเจอเกมหน้าเขายังกลับมาได้อยู่อะสมมติถ้าเขาได้ศูนย์นะบางทีมันจะกลับมายากไงแต่ว่าได้หนึ่งแต้มจากเราไปก็ถือว่าได้กลับมาแบบว่าเผลอๆไปตัดข้างบนให้เราได้ด้วยนะ หมายถึงไปตัด KOD อาจจะไปตัด mkk ก็ได้ หรือว่าได้หนึ่งแต้มของเราไปถือว่าได้ดีดีดีอยู่ครับ
นี่เขาจะอ้อมนะเขาจะอ้อมมาตัวนึงนะ
ต้องบอกว่าใครชนะเดี๋ยวมีเพลงประกอบให้นะครับน้องบอกว่าทั้งสองเพลงไม่ว่าจะเป็น
ได้แต้มเนี่ยได้แต้มหนึ่งแต้มไงเขาได้แต้มหนึ่งแต้มเนี่ย
เวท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 
แฟงโดนลุมอยู่
เวทเวท
กลับมาได้กลับมาได้ สวย19 19 19 19 18 18 18
ผมแม่งสลับจับ
ศูนย์เหรอไม่ได้แต้มเหรอ
อุ้ยหนึ่ง
15
สวยเวท
คิดว่าได้แต้ม
ธนาคารเหลือเท่าไหร่อ่ะธนาคารเหลือเท่าไหร่อ่ะ12 11เหรอ12
12 12หรืออะไร
12 12
ไม่ได้เหรอโอเค
12 12 12 12 12 12
แต่ตอนนี้ตีอยู่ตีอยู่
คิดว่าได้
เวทเวท
3 16 13
สวย
16 11
สวย สวย
9 14 9 14 10
แตก ไม่แตก แตก
เวทตีไป
แตก
เวทตีไป
แต่ก็ได้กำลังใจอยู่ไม่กินไข่ ได้กำลังใจอยู่
เฮ้ยไม่แตกวะไอ้เหี้ยมันไม่แตกวะเวทสวย เออ สวย
11
เวฟครับที่ตี
เรียบร้อยเรียบร้อยชนะน่าจะชนะละ17 10 9ชุบเวทชุบ เวท
ไปเล่นไปเล่นไป9 16
ได้อยู่ได้อยู่น่าจะชนะน่าจะชนะแหละน่าจะชนะแหละเวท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 
วางไม้วางไม้
โอ้ยเย้ยน้องกูตีไม่แตกไว้สัตว์
77
อุ้ย
18 6
โอ้ย
4 18
จับเวทได้หน่อย
ห้าแล้วห้าแล้ว
ตรงนี้มีคนมา
เหลือห้าคนแล้วเหลือห้าคนแล้วเหลือห้าคนแล้วชนะละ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 มึงเชื่อกูชนะชัวร์มันชนะแล้วมันชนะแล้ว
แล้วเป็นทางฝั่ง
มันชนะแล้ว
เป็นทางฝั่ง
มันชนะแล้ว
JA จูดิเค
มันชนะอยู่แล้ว มันชนะอยู่แล้ว
สุดยอด
เฮียต่อเลย
นี่ราวที่สองนะฮะ
JK
ไอ้ปาร์คไอ้ปาร์คโอ้ยปาร์คค่าเจ็ดตายศูนย์ไอ้สัตว์ไอ้เฮียปาร์คโคตรโหดเลย
เป็นปาร์คกับไลออนนะซัดไปคนละ7 kill ทางฝั่ง JK ครับว้าวครับตรงนี้ฮะ
อ้อนลั่นต่อกูจะไม่ห้ามมึงมึงลั่นต่อกูจะไม่ห้ามมึง
ยังไงฮะเมื่อกี้
กูจะปล่อยโซ่
JK ได้
ปลดโซ่เลย
มากๆครับ
สวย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 
มึงเอาวินแรกมา
ยังไงก็ตามครับผู้ชมครับเชื่อว่าทั้งสองทีมยังประมาทไม่ได้นะครับผมถึงจะนำมาก็จริงแต่มันยัง
ใช่ใช่ล็อกเหมือนล็อกเวทอะสนับอะ
เออ
ใช่
ประมาทไม่ได้ครับผู้ชมครับเปิดมาครับเปิด regeneration กันก่อนเลยครับผมผู้ชมยังไงฮะเวนอมไบรก็ยังมีอยู่แล้วซิตี้ซิกครับเปิดบัตรซิลครับทำให้จันทร์อังคารไม่สามารถ
ซิกซิกนี่เขาเจอเราบ่อยมากเลยนะไอ้ที่เอาจริงๆอ่ะไม่ว่าจะรายการแข่งอะไรบางทีที่เราลงอ่ะเราเจอแต่ซิกซิกตลอดเลยนะเว้ย
8เท่า
18มาเล่นไป
โอ้ย15 17 15
สวยสวย15 16
โอ้ยเหี้ยแตก
14 16 13 15 13
ไลออน ไลออนไลออน
หน่อยชุบหน่อยไลออนน้องชายเล่นเลยน้องชายเล่นเลย
15 15ว่ะแชท
ไปน้องลั่นไป14 15
ออนออน
14
ออน
13 15 13
12
12 16
แตกไม่แตก
17 12
11 12 18 19 13
19 13
ไอ้เหี้ยจับโอ้ยสวย
โอ้โหเรียบร้อย
โอ้เรียบร้อยว่ะแชท11 16 11 15 11 11
สนับมาไล่
15 11
ครับปกติจะเป็น
15
โอ้15 10
ลั่นอยู่เดวิลลั่นจัดเดวิลลั่นจัดน้องออนออนระวัง
15 10 ออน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 
ออนอย่าไปชก
ออนสวย
สองเท่าคนเท่าเฉย
ไม่คนเท่า
ไม่เอาไม่เอาดีๆ
14 12 14 14ไอ้สัตว์13 14 14เท่า15 15 15 14
เฮ้ยเฮ้ยมึงระวังกลัว
โอ้ยเหี้ยมันแยกกันว่ะ
ขวา
17 16
18 16ดีดีดีอย่า
17 16 17 14
กลับมาอย่าแยกเล่นกลับมารวมกัน
ไอ้เหี้ยมีภาพโซโลด้วยอ่ะใน
17
All Star กลัวมองไม่ทันอ่ะ เป็นไงอ่ะ กล้องคุณภาพ
ปาร์ค
42
รายการไหนไม่มีใครทำได้ด้วย
13
ไอ้เหี้ยมีโซโลด้วยดูดูดูให้โซโลแบบช้าๆให้โซโลแบบช้าๆให้ดูชัด
น้องกู
ประมาณ13 11 13 11
คือมันเกมไวไง GTA อ่ะ
ตาย
ดูดิเห็นชัดทุกมุมอะ
เหลือหกแล้ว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 เรียบร้อย เรียบร้อย
ชัวร์
เรียบร้อย
ชัวร์
แตกโอ้โหเฮ้ยเฮ้ยจะชนะอยู่แล้วมันชนะอยู่แล้วมันชนะอยู่แล้วเหลือสามมันชนะอยู่แล้ว
6 3
มันชนะอยู่แล้ว
แต่มีช็อตกูวิ่งตามเดี๋ยววะ
รวมกันรวมกัน
แต่
มันชนะอยู่แล้วเหลือหก
ช็อตกูวิ่งตาม
มากลับมาแยกเล่นกลับมารวมกัน
ไก่เขี้ยวมันไปหนองฟ้านะ
13 11
กูก็ต้องวิ่งอ่ะ
13 11
ไปหนึ่งที
เฮ้ยจะชนะอยู่แล้วมันชนะอยู่แล้วมันชนะอยู่แล้วเหลือสามมันชนะอยู่แล้ว
6 3
มันชนะอยู่แล้ว
กลับมากลับมารวมกันรวมกันก่อนกลับมา
รู้ป่ะช็อตนั้นอะผมคิดว่าเป็นไอ้เหี้ยเวทเว้ยรู้ป่ะ
แล้วไปทางฝั่งของ
ผมคิดว่าเป็นไอ้เวทเว้ยกูก็เลยวิ่งอ่ะ
เอเค
ไหวไหวถือว่าไวถือว่าไวถือว่าไว
แล้วกูก็ตะโกนนะใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะแล้วแม่งก็ไม่ตอบกูเลยนะใครอ่ะใครอ่ะใครอ่ะแม่งไม่ตอบกูสักคำเลยไอ้เหี้ยกูคิดว่าไอ้เวทกูก็วิ่งไปแล้วนะถ้ากูรู้ว่าเป็นคนอื่นกูวิ่งกลับแล้ว
ไอ้เหี้ยตี
ดูพี่หน่อยคุณผู้ชมฮะ
ไลอ้อน12 2ปาร์ค12ลีโอเนล93เวท92มาสุพัฒน์81
แล้วเป็นใครเป็นไอ้ไนท์ปะเป็นใครไม่รู้อะผมไม่รู้อะ
น้องกูลั่นน้องกูลั่นกูบอกแล้วไง
แต่ตอนมันเกิดมามันไม่ได้ควักไม้มันควักมีดอะ
ก็ต้องมารอดูนะพี่โกนะว่า
พูดถึง
เก็บแต้มมาเฮีย
ไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยตีไอ้สัตว์
รู้เลยว่า JK ทำการบ้านมาดีมากๆนะว่าว
แม่งลั่นจนกูพูดไม่ออกเลยไอ้เหี้ย
ซิกเหลืออะไร
หนึ่งนาที
ไอ้เหี้ย
หนึ่งนาทีหนึ่งนาที เริ่มเปิดเดิมพันหนึ่งนาที มีเวลาแค่หนึ่งนาทีเท่านั้น ใครแทงไม่ทันเรื่องของคุณ คุณแทงไม่ทันเรื่องของคุณแล้ว คุณร้องไม่ได้นะ
ดูกับหมื่นไอ้สัตว์โคตรโหดเลยไอ้เหี้ยแต่ดีแล้วที่เขาเอียนดีแล้ว
แบบมองปราดบาดเดียวรู้เลยว่าสนับมาล็อกไม้
คุณแทงไม่ทันเรื่องของคุณแล้วนะ
เออใช่แต่รอบนี้เนี่ยคือการเอาสนับเนี่ยคือมันยาวๆกับไม้เลยแล้วถามโจโจตีไงอะฮะ
อ่า
โอ้โหตีไม่ได้
ลั่นยังไงลั่นยังไงก็ไม่ออกครับว่าวฮะมันต้องแบบมันน่ารำคาญนะว่าวเราเป็นคนเล่นเรา
ครับ เราตีไม่ออก
เราเป็นผู้เล่น
คนดูจะหมื่นเลยเหรอ ผมว่าไม่แปลก
สายเป็นค่ายทหาร
ไอ้แจ็คมันไม่ยอมขึ้น stream มาเดใช่ไหมล่ะ มันแอบเชียร์ JK เด
แบบนี้ไม่แข็งไม่เซียนจริงอ่ะ
ไม่เกิดตีเหรอ
เจอสนับเซียนด้วย คือสนับเซียนไม้เซียนอะเอาทีนี้ละวุ่นเนี่ยโดนขัดสิครับผู้ชมงานนี้
โอ้โหแล้วข้างบนยังคงแบนเหมือนเดิมข้างล่างถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดน่าจะเป็น
ดูกันมา
วันนี้มี bug ไหมไม่เจอนะ bug ไม่เจอนะผมไม่เจอนะมีแต่ไอออนอุ้มไม่ได้ไอออนอะอุ้มไม่ได้
โอเคครับ
แต่ไอออนอะเพิ่งมาพูดตอนชนะเรา
ถือว่าไว
ไม่อยากพูดให้เสีย mood คนในทีมมั้งมันอุ้มไม่ได้ ไม่รู้ว่าชุบได้หรือเปล่า
โอ้ยเซอร์เล่นมีดอยู่แล้ว
พีเอสพีเอสเมมหน่อย บอกให้พี่น้องๆเมมหน่อยพีเอส
ลงดิ กูแข่งเสร็จแล้ว
แก้กันแบบเดิมเนี่ยครับ
เออ
มา
ชนะ
ยังไงฮะใครจะอยู่ใครจะไป
แข่งเสร็จแล้ว
ครับ
เออ
ครับผม
JK
กินปูอ่ะ
40ขึ้นเป็นที่หนึ่ง40เมื่อขึ้นเป็นที่หนึ่ง
ไอ้เหี้ยตีสัตว์กูจะดูไอ้เหี้ย
เออไม่เอาเหม็น
นี่
ไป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 
ไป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 เซิร์ฟ
มาครับครับ regeneration ครับผม
JK
กดทีนี่ขึ้นคู่
JK ลุย
เปิดโซลิเปอร์ก่อนเลยฆ่าเสร็จปุ๊บ
เอาแล้วตอนนี้
13 17โอ้ยเหี้ย18 17
เบิร์ดกัน
18 16
17 17 16 18 15 18 15 16 15
ไอ้เซิร์คไอ้เซิร์คตายว่ะเหี้ย14 14 14เท่า
บาดแผลไหวตรงกลาง
เอาไงดีตรงกลาง13 14เฮ้ยดี
ไอ้ปาร์ค
ดีๆชุบหน่อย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 
มันก็แยกกันอยู่นะ
อย่าให้กักศพ
15 15
กักศพเล่นรวมรวม
15 15นะ
รวม
แล้วพี่เซิร์ชหรือเซิร์ชชานนท์เกิดไปแล้ว
ระวังระวังเดี๋ยววางอย่าให้เขาเป็นตัวชุบอย่าเขาเป็นตัวชุบได้ชุบไวได้ชุบไวมาแล้วชุบไวมาแล้ว15 15
โจแล้วเห็นไหมครับว่าวเห็นไหม
15สวย
โอ้ยชนะ11ได้อยู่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 เวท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 แตกไหมเวทเวทแตกไหม
12 17 11
สวยมาดีมาดีอันนี้มาดีรอบนี้มาดีรอบนี้มาดี
สาม
รอบนี้มาดีรอบนี้มาดี
แต้มแน่
รอบนี้มาดี18 11รอบนี้มาสวยมันจะรี
บ๊อบ LK เชียร์ผมก็เชียร์ LK นะ เพราะว่าเราตั้งเป้าไว้ว่าเราอยากเจอ LK เพราะว่า LK แม่งอยู่คนละขั้วโลกกับเราเลยอะเราอยู่ขั้วโลกซ้าย LK แม่งอยู่ขั้วโลกเหนืออย่างเงี้ยเราอยากเจอ อยากสนุกกับ LK แต่อยากให้เหมือนเดิมนะชัก ให้ชักลง
มาหมดแล้วเนี่ย
18 18 9 18 9 18 9 16 9 16 9 16 17
โอ้โหเรียบร้อยแชทเรียบร้อย
16 5
ทรงดีจัดเฮีย JK
16 4 3แต้มขอละ16 3 16กันเลยแล้วไปทางฝั่งของ
ไม่น่าลงนะคนนั้นแต่ก็อยากให้ลงไง
เจ กม3แต้มไอ้สัส3แต้ม
โอ้โหเฮ้ยพี่โกผมว่างานนี้
แข่งโป๊กจริง
ไม่ได้
แต่เฮียตีเนี่ยอินจัดกูตกกระจาย
เขามาจริงอะรอบนี้มันยุค
มา
JK
จริงนะ
ขอที่ศูนย์
3แต้มแล้วแน่ๆครับอยู่ที่ว่าจะ clean sheet หรือเปล่าครับเปล่าแค่นั้นเอง
ตกกระจายหมดเฮีย
อยู่ที่ว่าจะ clean sheet หรือเปล่าแค่
แก clean sheet แล้วสวยเลยนะ
ขอสี่
แต่ผมว่า clean sheet อ่ะแต่ผมว่า clean sheet ผมว่า clean sheet โอเคป่ะ
JK
พี่เปาก็รู้พี่เปาอยู่ JK มานานด้วยถ้าเราชนะเกินอะเราจะหลวมด้วยพี่เปา
ไอ้เหี้ยน้องทุกคนใช้คอมไอแฮหมดอ่ะน้องทุกคนอ่ะ JK อ่ะ JK ใช้คอมไอแฮหมดทุกคน
จริง
แค่แหละ
แต่ใครไม่ใช้ก็ไม่ได้อยู่ในแก๊งกูอะ
แค่แหละถ้ามึงอยากรู้ว่า JK ใช้คอมใครใช้คอมไอแฮหมดทุกคนไอสัตว์
จริงจริง
ซีซิกมีคนโอเค
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ริปเปอร์แก้มาเหมือนกันโอเมก้าเอ
โอ้ย
เฮ้ย13
โอ้ย
12
โอ้ยโอ้ย
เฮ้ย12 16
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ตายหมดเลย
เฮ้ยเฮ้ย
อย่าประมาทเฮ้ย
เฮ้ย
อย่าประมาท
เฮ้ย
อย่าประมาท
โดนตีซัสโซ
เฮ้ย14 17
เอ้ยสุพัฒน์ไอ้พัด
เฮ้ย
ไอ้พัด
เฮ้ย15 16กลับมา
กลับมาแล้ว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 11 17โอ้โห11 17ตายอะไรกันวะ11 14โอ้ยเหี้ยพัดตายหมดเลยอ่ะ
สุพัฒน์ได้หน่อย
12 13 14 10 14 17
กลับมาชุบหน่อย
ลีลีหน่อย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 เหลือ10ตัวแล้วเหลือ10
เฮ้ย
โอ้ย
16
ผู้ชมตอนนี้
15 10โอ้ยเหี้ย
94เฮ้ย
เออ
เฮ้ย
โอ้ยเหี้ย
มันจะตาย
พัดพัดพัด
ตีไม้มันไปมึงไหวน้องมึงไหวมึงไหวสุพัฒน์
โอ้98
พัด
โอ้โห
ไหว
บอกเลยสองคนนี้
7 7 7
เรียบร้อยพัดสวย
พัดสวยสุพัฒน์สวยสุพัฒน์
อุ้ย
อุ้ยพัดไอ้พัดไอ้พัด
ตรงนี้ลุกผมมาเลยครับ แต่มันคนพิษบาดแผลไม่ไหวแล้วน้องว่าวะ
โอ้แล้วพี่โกดู
เครื่องติดครับ แต่ว่ามันช้าไปแล้วครับว่าวะ
ครับ
มันเสีย3แต้มไปแล้วแต่พอได้เล่นมันก็ลั่นเหมือนกันผู้ชมสำหรับซีรีส์ซิก
ดังคำทำนายกูเลยไอ้สัตว์
ว่า
แล้วไม่ต้องมีมาแมตช์หนึ่งไอ้สัตว์ไม่ต้องมีมาแมตช์หนึ่งอีกแล้วไอ้เหี้ยไม่เป็นไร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 เก่งแล้วเก่งแล้วไม่ว่ากัน
เก่งแล้วเก่งแล้วเก่งแล้วเก่งกี่ชิ้นไม่เป็นไรเก่งแล้วเก่งแล้วโอ้โห
ยินดีนะครับยินดีครับซิกินนี้นะครับแล้ว3แต้มมา
สองของแมตช์ที่สองจบไปแล้วฝั่งของ
JK
เจ
JK JK คืนแต้มนะครับคืนแต้มนะ
เขาติด
คืนแต้มนะ
โอ้โหเวท9ตาย2ไอ้เหี้ยไอ้เวทไอ้เวทไอ้เวท
อันนั้นของ
คา9ตาย2ไอ้สัส
JK ครับแน่นอนนะเวทครับผม9ตาย2ครับ
โอ้โหโหดจัด